สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่นี่ store room หรือที่เช่าเก็บของนะคะ วันนี้เรามาเอาของที่ห้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูช้าๆ เนี่ยค่ะ คือห้องเก็บของที่เราเช่าไว้ เนี่ยเช่าเดือนละแปดสิบเหรียญ แล้วแต่ห้องนะคะว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็ก อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเราก็จะเป็นห้องเล็กๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นแบบ indoor นะคะ ก็จะมีแบบเวลาจะเข้ามาในเนี้ยก็จะมี security ใส่ตัวเลขเพื่อที่จะเข้ามา ถ้าใครเข้ามาโดยที่ไม่ใส่รหัส เอ่อ ที่ store เขาให้ไว้ มันก็จะมีสัญญาณการขโมยดังขึ้นค่ะ แล้วก็ในห้องนี้ก็จะเป็นแบบมีแคมเมรามีอะไรเงี้ย security ระวังหงายหลังลูก แกเบนระวังหงายหลัง
Yeah. Are are we gonna bring this?
เอ่อ ask Dad ลูก
Are we gonna bring that back? We're gonna we're gonna take it with us.
เนี่ยก็มาขนของ ตอนนี้เรากำลังจะย้ายบ้านกันค่ะ ก็เลยต้องมาเคลียร์ของออกแล้วก็จะเอาของไปด้วย ระวังมันหนักนะลูก ลูกชายหิ้วของลงไป วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เอามาให้ดูบรรยากาศที่เช่า เอ่อ เก็บของของคนที่นี่นะคะ เพราะว่าเวลาที่ เอ่อ อยู่อพาร์ตเมนต์บางที่เนี่ย จะไม่มีที่เก็บของให้พอนะคะ ของมันก็จะเยอะ แล้วก็จะมาเช่า เอ่อ เก็บของอย่างนี้ บางคนก็ของมีบ้านพื้นที่จำกัดก็จะมาเช่าห้องเก็บของประมาณนี้ค่ะ
I need to finish that stupid one. Because I people